เกมวันนี้ครับความรู้สึกวันนี้ก่อน
อ๋อ ก็ดีใจครับเป็นแชมป์วันนี้เนาะก็ตามที่คาดหวังไว้ก็สำเร็จนะครับ
ฤดูกาลหน้าครับ เสริมตัวยังไงบ้างครับ
เอ่อตรงนี้ยังยังขอยังไม่เปิดเผยนะครับ
มีเซอร์ไพรส์ไหมครับ
ครับ
มีเซอร์ไพรส์เยอะไหมครับ
มีแน่นอนครับมีมีเยอะเลยครับ
เป้าหมายของปีหน้าครับ
เอ่อก็ขอไม่ตกชั้นไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ประคองตัวไว้ก่อนครับ
อยากฝากอะไรแฟนลำพูนไหมครับวันนี้
ก็ขอบคุณที่มาเชียร์กันค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับวันนี้ แล้วก็แฟนบอลทางบ้านด้วยนะฮะที่ให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆเลยผู้เล่นคนที่ สิบสอง นะครับ